แล้วพี่เป็นพวกพวกขี้เกียจซ้อม
น้ำน้ำผมน้ำวิ่งตอนเช้าเลย
อ่า
ขี้เกียจซ้อม
พวกนี้มวยรุ่นนี้สมัยก่อนก็ถือว่าเก่าแล้วอะขี้เกียจอะ
เก๋า เก๋าเก๋าโถ
และกับกับใครที่ว่าเจ็บตัวที่สุดเนี่ย
ต่อยไงเสมอสิงนี่
พี่นิดอะ
เสมอสิงห์เทียนฮีรันเนี่ยนะ
โอ้โหเยี่ยไม่
พี่
สะโพกกูคากเลย
โดนโดนเตะ
โอ
แก้เขาออกไวนะพี่นิดนะปั๊บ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 ไว
ครั้งแรกครั้ง
เสมอสิงห์นี่ศอกคมอยู่
ก็อยู่อยู่เหมือนกัน
ครั้งแรกโดนมันโดนมันน็อก
เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ครั้งครั้งที่สองชนะคะแนนครั้งที่สามแพ้คะแนนยกหนึ่งโดนไปสองนับ
ใคร เหรอ
ยกสองพี่ได้นับเฮ้ยกูก็หนักนี่หว่าไอ้สัสกูก็หนักนี่หว่าไอ้เหี้ยนะเฮ้ยกูก็หนักเลยก็ตาย
พี่เอ๋วต่อยกับพี่เสมอสิงห์กี่ครั้ง
สาม
แพ้
แพ้สองชนะหนึ่ง
อื ม
ทีนี้แกแชมป์โอลิมปิกเมื่อไอ้เหรียญไอ้ผังต้นน่ะ
ขุนขุนพลน้อย
อืม
ขุนพลน้อย
ระดับประเทศ
รู้รู้รู้
ขุนพลน้อยสอง
พี่ชัยอะนะ
ใช่
สอง
เป็นไง
รอบเป้า
ชนะแพ้
พี่
ไม่ถูกตัว
พี่ชัยแพ้พี่เอ๋วอ่ะ
ไม่ถูกตัว
โอ้โหไม่ธรรมดากันนะ
แกลงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปีสองศูนย์อ่ะ
ต่ำแกลงแล้วพี่ชัย
พี่ชัยเขาเก่งอยู่นะพูดผ่านน้อยยังแพ้อะ
แก แกลงแล้ว
ปีปีปีปลายปีสองศูนย์แล้ว
อืม
สองที
พี่ชัยก็อยู่กู
อืม
ซ้อมกัน
โอ้ยไอ้ชายในต่อยครั้งที่สองนี่เพียวไม่ซ้อมหนีเที่ยวบาร์อยู่
อืม
เที่ยวบาร์อยู่พระแมนพระแมนจะต่อย
แมนสหไทย
เอ่อจะต่อยกับขุนพลน้อย
อืม
จะต่อยขุนพลน้อยไม่กล้าต่อยกับขวดบนตีนหน้าแข้ง
อืม
ขาบวมวันจันทร์กูคงเดี๋ยวมึงต่อยแทน พระแมนไปแล้วกัน
อ่า
อ่า ไอ้ชายซ้อมดีชิบหายเลยเพื่อนพี่อิสลามกู้เข้ามาร้อยยี่สิบ
อืม
แม่งกินปลาเค็มเลยสบาย
<laughs> แล้วมีใครบ้างอะที่รุ่นนั้น
สบาย
แก้วสีแดง
มีแก้วแก้วต่อย
แก้ว แก้วเคยต่อย
เป็นไงว่าต่อยยากครับพี่ผมไม่เคยดูแกต่อย
แก้วนี่ฉายาเขามวยเทวดา
เทวดา เยอะ
อ่า
ยอดมวยเทวดา
เป็นไง
ก็ก็เล่นจังหวะกันนะ
พี่เหี่ยวแพ้ชนะ
ชนะ
ชนะแก้วด้วยเหรอ
ชนะแก้ว
เขาว่าไม่เคยดูต่อย
นะแก้วโลดเดช
มีใครบางทีจำจำได้ฟ้าแก้ว
ฟ้าแก้ว ฟ้าแก้วสายลมสองที
สายลมควีนชุมแพ
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
อืม
และจินตเดช
จินตเดช
พี่จินเป็นไงต่อยพี่จินเป็นไง
ไหนนะ
ต่อยพี่จินเป็นไง
โอ้ยจินแม่งตีกระจับพี่แม่งปุ๊บพอตีเสร็จเดี๋ยวขอโทษ
อืม
ก็มีต่อยหลายคนพวก ธนูพิษติดต่อวอ
ธนูพิษศิษย์สว
อ่าแล้วก็
เพราะอย่างสมัยก่อนผมยังดูพี่เหี่ยวต่อยหลายครั้งอยู่
ก็ต่อยหลายครั้งพวกไอ้
พี่เอี่ยวนี่เคยเป็นแชมป์เป็นอะไรไหม
ไม่เคยจะเคยจะจะจะได้ชิงกับเรือนแพ
แล้วเคยต่อยกับเรือนแพไหม
เคยชนะชนะ
แพ้ชนะ ชนะเรือนแพด้วย
แต่ชิงแชมป์ไงแล้วพอดีจังหวะเหมือนคนเรามันวาสนาไม่ได้แชมป์มามาก
อืมอืมอืม
วาสนาคนเรื่องจริงนะ
วาสนาสำคัญ
เรื่องจริงนะ
อืม
อยู่ๆไม่อีกเจ็ดวันจะชกขาแม่งเสือกบวมเนี่ยตรงเนี้ยบวม
ใครของพี่เอี่ยวนะ
เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหข้างซ้ายแล้วข้างซ้ายมันข้างถนัดเราด้วย
อืม อ่าอ่า
บวมเป่งมาเลยอยู่ดีแม่งบวม
อืม
บวมก็แล้วก็มาต่อยนอกรอบ
อ่า
มาต่อยนอกรอบ แล้วพี่ชนะ ชนะเสร็จก็มาพวกต่อยพวกไอ้สายเพชรสาครพิทักษ์
สายเพชร
สายเพชรไอ้ไอ้สายเพชรก็รุ่นเดียวกัน
อืม
แต่ชื่อมันอับไง
อืมสาครพิทักษ์เก่งหลายตัวสมัย
ชื่อมันอับ
รู้
ก่อน
กูฟัง
อืม
ชื่อมันอับไงก็มี
แล้วพี่เหี่ยวต่อยมวยนี่ช่วงนั้น
เดี๋ยวตอนรายการกูจำเยอะ
อะไรนะ
ค่าตัวสูงสุดที่พี่เหี่ยวเคยได้รับเนี่ย
ตอนรายการมา
ได้
เจ็ดหมื่น
ประมาณปีไหนปี
สองสองศูนย์สองหนึ่งอ่ะ
โอ้เจ็ดโหก็เยอะอยู่นะ
สองหนึ่งแต่โดนไล่ลงนะ
อืมเคยโดนไล่ด้วย
โดน
ต่อยก็ใคร
แต่ลงน้อยลูกบางประกง
ล้มไหมไม่ล้ม
ไม่ล้มโอ้ยพี่ไม่เรื่องล้ม
บอกว่า
ไม่ไม่โดนโดนโดนอะไรมาเหตุผลเหตุผล
มันไม่ไม่ยุ่ง
ไม่ตอนไม่ไม่ตอน
ซ้อมน้อย
โอ้โห ไม่ตอนนั้นพอดีไปเจอ เด็กผู้หญิง
เออ